เหลือการแข่งขันอีกราวๆ7เกมครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนยูจะต้องฝ่าฟันนะครับผมเพื่อรุ้นแชมป์ให้ได้ครับกับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่2ของตารางและก็ตามอาร์เซนอลอยู่ราวๆ3แต้มเท่านั้นครับมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะฮะในรายการ FA คัพนะครับแมนยูจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลครับส่วนอีกหนึ่งคู่เนี่ยเป็นมิดเดิลสโบกับคริสตัลพาเลซครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสเข้าไปได้นะผมว่า auto แชมป์นะอย่างเงี้ยและอัปเดตคาราบาวคัพใน part ที่แล้วเราก็ได้แชมป์ไปที่เรียบร้อยครับใครที่ยังไม่ได้รับชมครับก็กลับไปรับชมกันก่อนนะสนุกสุดมันเลยแต่น่าเสียดายครับแชมเปี้ยนลีกครับเราตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอัปเดตช่วงท้ายครับ Viktor Gyökeres ครับยิงไปให้แมนยู46 ประตูนะฤดูกาลนี้ครับโดยจะแบ่งเป็นแชมเปี้ยนลีกเนี่ย9ประตูครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ22 ประตูนะครับผมคาราบาวคัพอีก7นะครับผมพี่แกเก็บดาวซัลโวไปแล้วด้วยสำหรับคาราบาวคัพที่ผ่านมาครับรามินยามาลครับยิงไป 23 ประตูนะแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็คือทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับผมและก็ฟลอเรนเวิร์ดนะครับผมที่ผมแปลกใจคืออามัดเดียโลครับยิงไป 16 ประตูนะไปเป็นตัวจริงให้กับด้านของฮอสเปอร์ครับโอ้แล้วตอนนี้ 85 เรตติ้งไม่ธรรมดานะเฮ้ย และแน่นอนครับในช่วง 7 เกมสุดท้ายตรงนี้นะครับผมก็จะมีเชลซีและ1นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตามด้วยลิเวอร์พูลครับวันที่ 3 ในเดือนหน้านะและก็ปิดท้ายด้วยแมนซิตี้ครับในเกมวันที่ 24 นั่นเองครับซึ่งเกมถัดไปครับเราจะซิมแมตช์กับเชลซีก่อนและกันทุกคนและเกมกับเชลซีครับโอ้โหแมนยูถล่มไป 4-1 ครับโอ้โหตึงจัดครับ Viktor Gyökeres ครับทำแฮตทริกครับกดไป 3 ประตูในเกมนี้โอ้โหตึงโคตรเลยเดี๋ยวเราจะลองไปดูครับทุกคนกับเกมนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ลงไปเล่นนะเราจะลงไปในฐานะผู้จัดการทีมทุกคนเราไม่ค่อยได้ลงไปในฐานะผู้จัดการทีมเท่าไหร่ครับใน part นี้เราจะพาทุกคนลงไปลุยกับลิเวอร์พูลในฐานะผู้จัดการทีมนั่นเองครับทุกคนไปลุยกันสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับผมถ้าใครต้องการ FC Coin นึกถึง fifacoin.com เลยครับผมใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปีและผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คนมีบริการเติมเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมายและถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย อะไรครับผมเกมชื่อเวมบรีครับวันนี้ก็เป็นรอบรองแล้วครับค่อนข้างสดใสเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้าจากรอบรองไปถึงรอบชิงเนี่ย คู่ปรับที่รออยู่ก็จะเป็นไม่คริสตัลพาเลซก็มิดเดิลสโบครับซึ่งไม่ได้หนักเลยฮะ มีโอกาสเป็นแชมป์ไม่ได้ครับปีนี้สูงมากครับและแมนยูกับลิเวอร์พูลครับเป็นศึกแดงเดือดรอบรองอีกแล้วครับ แมนยูเนี่ยถือว่า มีภาษีดีกว่านิดนึงครับด้วย ตารางคะแนนที่ดูดีกว่าและก็ก่อนหน้านี้เจอกันมาในคาราบาวครับรอบรองเราก็ สามารถที่จะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะมาก่อนนะ คือปีนี้นะยิงทะลุ 50 ประตูแล้วนะทุกรายการครับโอ้โหมีโอกาสได้รางวัลส่วนตัวแน่ๆครับดูทรงและนี่คือ line up ของลิเวอร์พูลครับ 4-2-3-1 ครับ เซตกองหลังก็อย่างที่เห็นครับยูเดนทิมเบอร์กับโจทานชานะครับก็เข้ามาเติมเต็มนะตรงกลางนี่เซอร์ไพรส์ครับใช้เอนโดกับแม็กอลิสเตอร์นะซึ่งไม่ใช่เป็นกลางรับแท้ๆ2คนเลยครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มครับวันนี้เรามีฐานะเป็นผู้จัดการทีมนะ ดูได้ครับปรับแผนได้แต่ไม่มีสิทธิ์ลงเล่นนะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มต้นเลยครับ เอาละเป็นฝั่งแมนยูขึ้นเกมมาที่กอร์ดอนเอาละมาครับกอร์ดอนออกซ้ายแล้วกอร์ดอน speed มาโอ้โหใช้ได้กอร์ดอนขึ้นมาคนเดียวแล้วกอร์ดอนตรงกลางมีสอดขึ้นมาทั้งไมนูกอร์ดอนตบซ้ายมาที่เคอร์เคสสอด overlap ขึ้นมาเคอร์เคสตบเข้ามาที่เมนูง้างฝ่ามาที่ตูรามสุดท้ายไม่ได้ยิงครับโซเบเกอร์ออกมาตะปบได้โอ้โหแมนยูเกือบไปครับเอาละครับเปลี่ยนมุมกันนิดนึงดีกว่าครับเมื่อกี้มันสูงไปแล้วซาร่ามาซาร่าเข้าซ้ายเข้าตลาดซาร่าโอ้ไม่ยิงครับโอ้โหนิดเดียว แม่ตัดสินใจไม่ดีแล้วแม็กลิสเตอร์ไปถอนออกมาอย่างนี้ก็เป็นรับของฝั่งแมนยูเต็ดต่อเนื่องครับเอโดฝากมาโซบอสไลฝากมาที่ซาร่าเข้าเลยเรียบร้อย 1-0 จะเรียบพูไปเลยโอ้โห เจอฉก แล้วก็สามารถที่จะทะลุตรง บริเวณ half space เข้าไปแบบสวยงามแล้วโอ้โหแมนยูโดนขึ้นนำก่อนแล้วครับโอ้เหลือเชื่อ โอ้จังหวะนี้ไม่มีคนตามซาร่าครับโอ้โหกองกลางที่ดูน่าจะต้องตามมาครับไม่มีใครตามเลยครับสุดท้ายซาร่ามาเดี่ยวๆเคอร์เคสมาไม่ทันแล้วก็เฮอร์เมนเซนเอาไม่อยู่ครับเรียบร้อยเลย จูรามอย่างแน่นกันเลียพูครับคืนกลับมาที่ชอลเตเบกบาเลบ้าหมุนอยู่ครับบาเลบ้าไปขวาขวาก็แน่นวนกลับซ้ายมาเมนู หมุนออกซ้ายสุดมาครับที่บรอเคอร์เคสเอาเป็นกอร์ดอนครับขออภัยปาดต่อมาเคอร์เคสแล้วเคอร์เคส ย้อนกลับมาที่กอร์ดอนต่อมาที่เมนูพิงอยู่หักต่อโยเคเรนยิงไม่ได้โอ้โหเกือบไปแต่ว่าฟานไดมางัดอยู่ครับและบาเลบ้าฝากต่อมาแล้วโยเคเรนหักต่อมาที่เมนูโอ้โหส่วนเบเกอร์ โอ้โหแมนยูเริ่มมาแล้วแต่ว่าโซเบเกอร์ยังช่วยแล้วเตะมุมจังหวะนี้หยอดมากลางๆโซเบเกอร์ชกทิ้งไป เก็บที่2ได้ครับมาที่ยามาเอาแต่ว่าล้ำหน้าไปครับ จังหวะ ที่กอร์ดอนมงเหมือนยามาจะถอนตัวขึ้นมาไม่ทันโอ้โห ปลายเล็บครับทุกคนมาที่เคอร์เคสเจอเจาะตรงซาร่าซาร่ามาต่อเนื่องซาร่าหมุนเข้าในซาร่าจิ้มต่อแล้วยิงติดเดียวมันเด้โอ้โหเกือบไป โอ้โหแมนยูมีปัญหากับการตั้งรับบริเวณฝั่งของซาร่าครับ ดาร์วินนูนเยส จ้องนี้มาแล้วลุยส์โอ้โหยิงติดบล็อกแมนยูเก็บไม่ได้ครับแล้วดาร์วินนูนเยสโอเซฟจากเฮอร์เบเซนโอ้โหเป็นชุดเลยครับแมนยูตอนนี้อันตรายจริงครับเราอาจจะต้องปรับในจุดๆนี้ครับตรงซาร่าเนี่ยครับอันตรายมากแล้วช้าไป ทูรามมีสวนครับมีสวนมาที่กอร์ดอน speed แล้วกอร์ดอนรู้ว่าเร็วกว่าแล้วกอร์ดอนไปครับตรงกลางมีเมนูกับโยเคเรสกอร์ดอนฝ่ามาที่เมนูไม่ไปต่อครับกลับมาที่กอร์ดอน พิงอยู่แล้วกอร์ดอนหมุนกลับมาฝ่ามาที่เคอร์เคสโล่งๆเคอร์เคสกดขวาแล้วบอลฉลับโอ้โห แมนยูได้แต่เสียวไปเสียวมาแต่ว่าประตูยังไม่มา เคอร์เคสได้เข้ามาในกรอบเขตโทษครับแล้วดูครับขาโกนาเต้ถ้าเกิดไม่เซฟเนี่ยว่าเป็นเดวิสครับขออภัยมาที่ดาวินนูนเยสจะหนีแล้วหนีได้ไหมนูนเยสได้ยิงไกลโอ้โหเอาไม่อยู่เดียวบันเด้เอาแล้วโอ้มาแต่ละช็อต ย้อนกลับมาครับทูราม แน่นเหลือเกินลิเวอร์พูลแล้วส่งมาที่โยเคเรสจังหวะนี้ไม่ยิงครับโอ้โหแล้วครอสไปเสาไกลก่อนดอนยิงย้อนกลับมาแต่ว่ามาทางไหนกลับทางนั้นเลยโอ้ครึ่งหลังต้องปรับแก้แล้วแมนยูวันนี้ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับโดยเฉพาะความเฉียบคมนี่หายไปเยอะเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูครับพักครึ่งนะครับเราต้องแก้อะไรจุดที่ผมว่ามีปัญหาคือทางด้านของทูรามเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าทูรามชลอตเทเบกครับแล้วก็เคอร์เคส ตรงเนี้ยกลุ่มตรงเนี้ยมันเอาซาร่าไม่ค่อยอยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าชลอตเทเบกก็มีปัญหานะดูไม่ค่อยแบบเนียนเท่าไหร่ผมก็เลยจะเปลี่ยนชลอตเทเบกออกครับและก็อีกหนึ่งตำแหน่งครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นบากาโยโก้แทนแอนโทนีกอร์ดอนนะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวในรายของชูราวเนี่ยผมจะดันให้พี่แกสูงขึ้นนิดนึงแล้วกันอะไรครับผมอีกราวๆ45ทีครับ แล้วโยเกเรสหลุดขึ้นมาฝากมาที่เมนู โดนเกี่ยวล่วงไปเลยโอ้โหเกือบงานเคอร์เคสมาต่อที่ชูรามเงยหน้าเขาใส่แล้วกดจังหวะนี้ติดเซฟของโซนโอ้โห2เซฟของอลิซอนครับทุกคน แล้วฝากเข้าด้านในมาที่แม็คคาลิสเตอร์ ส่งต่อมาได้ดูครับว่าโถมมาด้านข้างซ้ายของเราอีกแล้วมาที่ดาร์วินนูนเยสต้องเข้าสักคนซาร่าเข้ามาแล้วไม่ดีเท่าไหร่ทิมเบอร์ตอกส้นไม่ดีครับแล้วเดลิสตัดทิ้งไม่ได้ครับแล้วส่วนกลับที่บากายโก เปิดหรือเปล่าครอสมาโยเคเรสขึ้นโถมฟานไดพี่แกยังเก็บอยู่ครับแล้วก็กระดกเคี้ยวมาพักได้ที่มาทาเดลิสแล้วเดลิสเก็บตัว2ได้สวยบากาโยโก้ โอ้โหแล้วบากาโยโก้ไปเองจังหวะนี้เมนูกดแล้วเมนูมาละ1-1ครับโอ้โห โอ้บากาโยโก้ครับเอาเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ล้ำอะไร โอ้ยควรตัดเล็บเท้า2ช็อตแล้ววันนี้ โอ้แต่ว่าบากาโยโก้พี่แกโอ้โห แบกมาดีเหลือเกินนะฝั่งซ้าย ถือว่าถูกตัวครับ แล้วแมนยูเริ่มดีขึ้นแล้วลิเวอร์พูลจะ รับมือได้หรือเปล่าครับต้องดูครับลิเวอร์พูลมาบ้างครับฝ่ามาที่ลุยส์ดิอาซ หักเข้ามาแล้วโอ้จังหวะนี้ลิเวอร์พูลเข้ามาสวยๆแล้วซาร่าเข้ามาดิอาร์โด 2-0 เลย โอ้แมนยูพอไม่ได้แล้วโดนโต้กลับมาบันเทิงแล้วโอ้จังหวะนี้ ว่าดิอาร์ยิงดีอะไรขนาดนั้นครับน่าโอ้โห ไม่มีทางเลือกเลยครับเราต้องเปลี่ยนตัวที่เขาจะเปลี่ยนได้ครับเป็นฟอเรนเวียสครับลงมาแล้วก็พาฟโรวิกครับ โอ้คือว่าแมนยูกำลังจะได้แท้ๆติดล้ำหน้าแล้วโดนสวนกลับมารู้เรื่องครับแล้วมาดูครับจังหวะนี้ส่งพาฟโรวิกลงมาแล้ว สเตอร์พาฟโรวิกเอามาถึงโดนแย่งเลยครับแม่ลิเวอร์พูลก็เข้าเร็วเอโดออกซ้ายมาแล้วแมนยู 2-0 เนี่ยยากครับทุกคนดาวินนูนเยสส่งมาที่โซบอสไล โซบอสไลมาที่ซาร่าซาร่าเจอเดลิสอู้เลยเล่นดีมากครับพาโลวิกออกซ้ายมาแล้วบากายโก้จังหวะนี้มีโอกาสแล้วมีเวลา speed ไปแล้วบากายโก้ speed มาบากายโก้ความเร็วมีบากายโก้บากายโก้ยังไงโอ้โห มันใช้โอกาสเยอะไปหน่อยครับนะบาเลบ้าเก็บได้แล้วช่องนี้ส่งมาที่ฟอเรนเวิร์ดฟอเรนเวิร์ดหุบเข้ามาแล้วกดโอ้โหผ่านหน้าประตูไปเฉย หยอดเข้ามาที่กักโป คืนกลับมาครับที่เดวี่ เล่นตรงมุมชงนะลิเวอร์พูลก็ผ่านเวลาไปเรื่อยๆแล้วฝากมาที่กักโปส่งต่อมาด้านยูเฮดโยดดูจังหวะนี้เกือบไปเหมือนกันครับแล้วแก้มาแล้วแมนยูมีโอกาสสวน มาที่ฟอเรนเวียส บากาโยโกไปดื้อๆไม่ได้ครับโอ้แล้วลิเวอร์พูลเป็นของลิเวอร์พูลบ้างครับ แล้วเปิดไม่ดียามันเด้แล้วสวนครับมาที่บากาโยโก้ ตรงกลางมีแต่ไม่ให้เลือกซ้ายเอาฟอเรนเวียสฉีกตัวออกมารับบอลดีแล้วฝากมาที่บากาโยโก้มันยังไปเร็วไม่ได้ลิเวอร์พูลก็เกมรับเขาถือว่าวินัยสูงมากนะ เดี๋ยวมาเด้ครับ พาโบรวิชเคาะมาแล้วช่องนี้หลุดมาสวยโยเกเรสมาที่ฟอเรนเวิร์ดแล้วพาโบรวิกหลุดขึ้นมาพาโบรวิกกดโอ้มาครับโอ้แต่ว่าจะทันหรือเปล่าเนี่ย2 นาทีทดโอ้ยากจัดเลยอย่างนี้ โอ้แต่มาช้าไปหรือเปล่าประตูนี้ ผู้จะเคาะกันมาสวยครับพาโบรวิชเติมขึ้นมาดีครับแล้ว ได้ กินไอโซเบเกอร์ได้ครั้งแรกทุกคนโอ้โหไอโซเบเกอร์เซฟแบบจนท้อจริงๆวันนี้ ทดเวลาเนี่ย2 นาทีครับ โอ้โหแล้วลิเวอร์พูลผ่านไปก็น่าจะไม่รอดเอาแล้วลิเวอร์พูลพลาด มีสิทธิ์ครับยาเมามาจังหวะนี้ยาเมาไปแล้วลามีนยาเมาเอาให้อยู่ยาเมาฝากเข้ามาแล้วโล่งๆฟอเรนเวิร์ดกดหรือเปล่าคืนมาที่พาโลวิช หมุนกลับมา บาเลบ้ายิงหรือเปล่าครับเวลาจะหมดบาเลบ้าโอ้โหแล้วไม่ยิงครับสุดท้ายเหลือเชื่อจบเลยโอ้เมื่อกี้โอกาสทองจากแมนยูเหมือนกับว่า ไม่กล้ากดไม่กล้าใส่และลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้ารอบชิงกับแมนยูจอดที่รอบรองในศึก FA ครับนะ วันนี้เราก็แก้เกมในครึ่งหลังถือว่าดีขึ้นนะแต่ว่าเราเสียง่ายไปหน่อยทุกคน ถ้าจะพูดถึงความต่างในเกมนี้นะ ผมมองว่าความต่างในเกมนี้เนี่ย อาจจะเป็น ลิเวอร์พูลครับมีฟานไดอ่ะโอ้โหเก็บโยเคเรสได้ดีกว่าที่คิดนะแล้วก็ลิเวอร์พูลมีอลิสันเบเกอร์คือเซฟได้โหดกว่าที่คิดมากเราเนี่ยสู้ไม่ได้ใน2จุดนี้หลักๆเลยนะ
ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย
หรือว่า add ไลน์ที่ SI
แอป
ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ สรุปแล้วครับตอนนี้ก็จะมีแค่รายการเดียวแล้วแหละครับคือทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมและก็เป็นโอกาสของเราด้วยนะเพราะว่าอาร์เซนอลแข่งมากกว่าเรา1เกมแต่ว่าเขาน่าจะสะดุดมาในเกมที่แล้วครับ ถ้าเราชนะได้ครับเราจะแซงอาร์เซนอลทันทีครับโดยแข่งเท่ากันเฮ้ยมีโอกาสแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะถ้าไม่ได้ FA ครับไม่ได้แชมเปี้ยนลีกได้พรีเมียร์ลีกอังกฤษผมก็พอใจนะแต่จะเป็นไปได้หรือเปล่าต้องลุ้นครับเพราะว่าต้องมีเกมกับลิเวอร์พูลอีกเกมหนึ่งและหลังจากนั้นนะครับผมเกมกับลิเวอร์พูลครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนยูก็กลับมาได้ครับโดยการเฉือน 1-0 ครับและเก็บ 3 แต้มครับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงครับ ก็ถือว่าแลกกันไปครับลิเวอร์พูลพาเราตกรอบ FA ครับแต่ว่าลิเวอร์พูลครับก็แพ้ให้เราครับทำให้เราขึ้นไปรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับปีนี้และก็เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับเราก็ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยครับโดยที่เราเนี่ยแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลด้วยครับ1เกมนะซึ่งอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยเก็บ76แต้มครับและแข่งมากกว่าเราครับโอ้โหโอกาสเราค่อนข้างฉลุยนะเราจะต้องเจอกับแมนซิตี้อีก1เกมครับเป็นเกมปิดท้ายของฤดูกาลนะซึ่งก็น่าจะเป็นเกมชี้ชะตาครับที่เหลือก็จะเจอทีมไม่หนักมากมายซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าแมนยูจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า และเกมถัดมาครับเราเจอกับเวสต์แฮมครับก็ยังคงฟอร์มแรงต่อเนื่องครับกดไป3-0เลยนะฮะ และเกมต่อมาครับกับเลสเตอร์เราก็กดไป2แต้มเหมือนเดิมครับทุกคนโอ้โหเป็นโยเคเรสยิงทุกนัดจริงๆไม่มีชื่อเขาไม่ได้เลยนะ สรุปนัดที่36ครับตอนนี้เรานำห่างอยู่4แต้มทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าเกมถัดไปนะเราเก็บชัยชนะได้ครับเป็นเกมรองสุดท้ายกับการเจอกับฟูลแลมเราจะเก็บแชมป์ทันทีทุกคนเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรารอคอยมานานแสนนานนะครับฟูลแลมครับอยู่ในช่วงที่ไม่น่าจะตกชั้นแล้วด้วยครับและก็ไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ตึงกับเรามากมายนะและเกมกับฟูลแลมไม่ง่ายครับเพราะว่าฟูลแลมเปิดประเดิมด้วยการบุกขึ้นนำเราก่อนครับโดยการแทงทะลุช่องของอาดามาตาเร่ครับและก็เป็นสมิธโรครับยิงเข้าไป 1-0 ไปเลยครับหลังจากนั้นครึ่งหลังเริ่มต้นมาอาการหนักกว่าเดิมเพราะเราโดนยิงขึ้นนำเป็น 2-0 จากมูนิสจังหวะนี้กดเต็มข้อแบบโหดมากฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยฟูลแลมเนี่ยเขานำเราห่างเป็น 2-0 ครับต่อจากนั้นเนี่ยโอ้โหแมนยูอยู่ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวครับแล้วก็ มีโอกาสนะครับแล้วก็กลายเป็นชุดสำรองครับที่ผลงานดูดีครับฟลอเรียนเวียตครับแทงต่อให้โยเคเรสยาวๆแล้วว่าพี่แกเนี่ยเข้าไปซัดแบบสวยงามครับเป็นประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1ครับหลังจากนั้นก็เป็น one way ของแมนยูเลยครับผมจนสุดท้ายครับมาได้จังหวะนะครับผมแทงทะลุหลุดเข้าไปกับฟลอเรียนเวียตและก็ยิงตีเสมอให้กับแมนยู 2-2 นั่นเองครับเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีครับสุดท้ายก็จบกันที่ 2-2 ครับแล้วก็แบ่งแต้มกันไปแมนยูยังไม่ได้แชมป์ครับทุกคน เอาเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่าแมนยูยังปิดแชมป์ไม่ได้ครับแต่ว่าในเกมถัดไปเกมสุดท้ายกับแมนซิตี้เนี่ยถ้าเราเพียงแค่เสมอนะก็ยังไม่พอหรือเปล่าทุกคนพอไหมไม่พอนะเพราะว่ามันจะวัดลูกได้เสียทุกคนโอ้โหหรือว่าแมนยูตกที่น่าลำบากนะอาร์เซนอลเกมสุดท้ายครับเขาจะเจอกับเลสเตอร์ซึ่งงานง่ายกว่าเราเยอะผมว่าเขาตีไปแล้วว่าเขาชนะนะครับทุกคนเราเจอกับแมนซิตี้คือเราต้องชนะด้วยเล่นที่บ้านด้วยครับเอาเลยครับโอ้โหนี่คือของแท้ครับเกมสุดท้ายแล้วเกมกับแมนซิตี้เกมสุดท้ายครับมาแบบรวดเร็วเลยครับและเกมสุดท้ายครับแมนยูก็สามารถเฉือนแมนซิตี้ได้ 1-0 ครับและก็ปิดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปจนได้ครับถือว่าเป็นเกมที่ตึงๆสนุกสุดมันครับแต่ว่าแมนยูก็สามารถเก็บชัยชนะได้ที่บ้านของตัวเองในเกมสุดท้ายครับจากลูกยิงของ Viktor Gyökeres ครับและก็ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์ของแมนยูหน้าใหม่กับการที่แมนยูครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งครับทุกคน เอาละครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเรียกว่าเกมนี้เนี่ยเป้าเนี่ยคือถ้าเราเสมอนะหรือว่าเราแพ้เนี่ยคืออาร์เซนอลเขาฉกแน่ๆครับ แต่ว่าเราก็สามารถเก็บ3แต้มได้ในเกมสุดท้ายแล้วก็ปิดแชมป์จนได้ครับปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าโยเกเรสเนี่ยน่าจะต้องได้รางวัลใหญ่ๆนะอันนี้ก็คือโฉมหน้าแมนยูชุดใหม่ชุด new gen ครับที่ได้รับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมในปีนี้จนได้ครับ และก็เป็นที่เรียบร้อยครับ Player of the Season นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็เป็นใครไปไม่ได้เลยครับคือ Viktor Gyökeres นั่นเองครับ ถือว่าไม่ผิดคาดนะครับในด้านของโยเคเรสครับเป็น Player of the Season นะครับผมหรือว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลที่ผ่านมาครับคือพี่แกยิงไปเยอะมากครับ ทุกรายการนี่บวก50ประตูแล้วนะครับ ก็ต้องให้จริงๆครับเป็นคนยกระดับเกมรุกให้กับแมนยูของแท้ครับทุกคนและก็เรียบร้อยครับในฤดูกาลนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด new gen นะครับก็สามารถคว้าแชมป์ได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นแชมป์ใบเล็ก1ใบแล้วก็ใบใหญ่1ใบนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เอฟเอคัพเนี่ยเราตกรอบครับ แต่ว่าเราได้พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแล้วก็คาราบาวคัพเข้ามาแทนนะเอาจริงๆก็ถือว่าใช้ได้ครับแค่จริงๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษใบเดียวก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับปีหน้าเนี่ยคือการ ที่เราจะต้องล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมๆกันนะครับ2ถ้วยติดเลยเดี๋ยวดูซิว่าแมนยูในปีหน้าทิศทางจะเป็นไปได้ดีแค่ไหนทุกคนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะฮะสรุปนะครับปีนี้แมนยูไนเต็ดจบด้วยการเป็นแชมป์ที่87แต้มครับส่วนอาร์เซนอลนะครับผม83แต้มแสดงว่าเกมสุดท้ายเขาไม่ชนะด้วยนะแล้วก็ลิเวอร์พูลอันดับที่3ครับสเปอร์อันดับที่4ครับเป็น4ทีมแรกได้เล่นแชมเปี้ยนลีกครับแมนซิตี้ครับเชลซีแอสตันวิลล่าก็ยาวลงมาทุกคนส่วนซันเดอร์แลนด์ครับฮาวซิตี้แล้วก็เซาแธมป์ตันครับตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเซาแธมป์ตันตกอีกแล้ว <laughs> ชะตากรรมค่อนข้างแย่ FA ครับก็เป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลครับก็ตามคาดนะแต่ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็แมนยูได้คาราบาวครับอย่างที่คนรู้ไปนะครับว่าครับที่ผ่านมาครับในฤดูกาลนี้โอ้เป็นโอลิมปิกมาร์กเซยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นแมนซิตี้ครับได้แชมป์ครับโอ้ทำเป็นเล่นนะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและเฉือนปารีสก็ไม่แปลกเราแพ้แมนซิตี้ทีมแชมป์ยูฟ่าเลยนะยูโรปาลีกครับเป็นของโอลิมปิกอสครับคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเป็นด้านของบรอนบรีนั่นเองครับผมก็จบตรงนี้เลยครับเอาละครับผม part นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนี่คือแชมป์ทั้งหมดที่เรามีแล้วก็ ซีซั่นที่2ก็ผ่านไปเลยครับ ซีซั่นหน้าครับอาจจะมาแต่อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะทุกคนก็ต้องขอวงเล็บไว้ก่อนเพราะว่าเรามีซีรีส์อื่นเนี่ยจอติดอยู่นะครับส่วนแมนยูไนเต็ดอาจจะพักมาสักแป๊บหนึ่งนะครับและกลับมาครับปีสุดท้ายก็คือปีหน้าปีที่3เราจะระเบิดพลังทุกอย่างที่เรามีครับในการเซตแมนยูเจ้าแห่งยุโรปให้ได้จะได้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันใน part ต่อไปฝากติดตามซีรีส์อื่นด้วยครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งเจอกันใหม่ใน part ต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับผม